สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับเจ๊ปูครับ
สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีกอเช่นเคยนะคะอยู่กับเราสองคนในรายการซุปเปอร์ลูกทุ่งวรินดาคุปติธรรมกุลค่ะ
จ้า และผมธนกรมหาวิทูลนะครับ
จะเจอกันอย่างนี้แน่นอนที่สุดเราจะมีเรื่องราวของแวดวงคนลูกทุ่งในทุกๆแขนง
อืม ครับผม
มาฝากคุณผู้ชม
ถูกต้อง
วันนี้จริงๆเนี่ยเราก็มีโอกาสได้เจอเขาตั้งแต่สมัยแบบเรายังคุยกันเมื่อกี้เลยว่า
อืม
เราได้ไปสัมภาษณ์เขานี่กี่ปีแล้วอะ <laughs> ไม่รู้เขาจำเราได้ด้วยหรือเปล่า
เออ จำได้สิเพราะว่าตอนนั้นที่สัมภาษณ์น้องยังใส่หมวกอยู่เลย
เนาะ
อืม
ไปออกกองกันด้วยแล้วก็ไปสัมภาษณ์น้องและที่สำคัญคือเราก็เห็นพัฒนาการของศิลปินของเราในวันนี้
ใช่ อืม อืม ครับผม
เติบโตด้วยผลงานมาอย่างต่อเนื่องจนวันนี้เขามีซิงเกิลล่าสุดกับบ้านหลังใหม่ด้วย
ถูกต้อง ครับผม
เดี๋ยวให้เขามาพูดคุยกับพวกเราเพราะเขาเป็นแขกรับเชิญของซุปเปอร์ลูกทุ่งในวันนี้ขอต้อนรับแขกรับเชิญของเราสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวทักทายคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ออยเลอร์นะคะ วันนี้จะเรียกออยเลอร์เฉยๆไม่ได้แล้ว ต้องเรียกว่าออยเลอร์ Tidal Music ค่ะ
นี
อืม เดี๋ยวต้องถอดหน้ากากให้คุณผู้ชมเห็นสักนิดนึงว่าตัวจริงหรือเปล่า
่
เดี๋ยวใครเขาบอกว่า เอ้ย เอาออยเลอร์ตัวปลอมหรือเปล่า
นี่ตัวจริงตัวจริงดัดฟัน
ตัวจริง เนี่ย
ต้องใส่หมวกไหมคะ เหมือนใส่หมวกเหมือนเดิม
ไม่แต่ตอนนั้นเป็นหมวกปีกกว้างไง
ใช่ไหมเห็นไหมจำได้ด้วยอ่ะ
เออ
<laughs>
อืม
วันนี้เป็นแขกรับเชิญมาพูดคุยกับพวกเรานะคะ
ค่ะ ครับผม
ต้องบอกว่ามีซิงเกิลที่ปล่อยออกมาล่าสุดด้วยแต่ก่อนอื่นทั้งนี้ทั้งนั้นต้องถามก่อนว่า
อืม
เป็นยังไงยังไงมายังไงกับมาอยู่กับร่วมงานกับ Tidal Music คะ
ค่ะ ก็เป็นจังหวะเวลาที่ลงตัวพอดีเลยค่ะ ก็เป็นอาจารย์แดดค่ะ อาจารย์กฤษฎากรอ่อนตาแสง ได้ติดต่อมาหาน้องออยบอกว่า ช่วงนี้ทำอะไรอยู่ที่ไหน เดี๋ยวมาร่วมงานกับแกรมมี่ไหม เดี๋ยวแกรมมี่จะมีค่ายใหม่ขึ้นมา ก็ Tidal Music ก็เลยได้เข้ามาร่วมงานกันค่ะ ซึ่งน้องออยเองก็อยากร่วมงานกับแกรมมี่อยู่แล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เลยได้ตัดสินใจมาเลยค่ะ
อืม ก็คือตอนที่อาจารย์พูดตอนนั้นอาจารย์ก็บอกตรงๆเลยว่า เออ จะมีค่ายใหม่ของแกรมมี่นะ สนใจไหม
ใช่ค่ะ <laughs>
คิดนานไหมตอนนั้นเราต้องถามแบบ เออ จริงไหมอะไรไหมหรือเปล่า หรือว่า โอ้ อาจารย์บอกมาว่าเป็นแกรมมี่ปุ๊บเราตัดสินใจไปเลย
เป็นช่วงเวลาที่แบบ หนูคิดไม่นาน เพราะว่าเหมือนอย่างพี่ๆก็แบบเหมือนเคยเจอหนูบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็เหมือนรู้มาว่าหนูก็ทำเพลงของตัวเองทำ
อืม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 
นี่ค่ะซึ่งแบบเป้าหมายเล็กๆของเราเมื่อก่อนก็จะเป็นแบบเราอยากทำเพลงให้ได้100 ล้านวิวประมาณนี้ค่ะ
อืม
ถ้าแบบถ้าเป็นเมื่อก่อนก็โอ๊ยศิลปิน100 ล้านวิวคือแบบคือ ถือว่าประสบความสำเร็จอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม
ซึ่งพอเราทำเพลง1 2 3แล้วมันก็ได้100 ล้าน100 ล้าน200 ล้านอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยเหมือนที่แบบว่าเราไม่มีเป้าหมายต่อไปแล้วเราก็เหมือนแบบ
อืม
อยากเปลี่ยนอะไรที่มันโตขึ้นแล้วก็การทำงานใหม่ด้วยเป็นช่วงเวลา ที่คาบเกี่ยวกันพอดีเลยกับที่หนูกำลังคิดแล้วอาจารย์ก็ได้ติดต่อมาพอดีหนูก็เลยแบบอุ๊ยเป็นอะไรที่แบบใหม่แล้วก็ท้าทายหนูหนูก็เลยเลือกที่จะร่วมงานแบบไม่ลังเลเลยค่ะ
อืม
อืม
ก็เรียกได้ว่าการเติบโตของเขาแหละจริงๆแล้วความฝันที่100
อืม
ล้านนี่ออยเลอร์ก็ทำมาได้ตลอดนะ
อืม อืม
ทีนี้พอเราจะก้าวเข้าสู่บ้านที่มันเป็นสัดเป็นส่วนมีระบบการจัดการดูแลศิลปินอย่างดีเนี่ย
ครับ อืม
ได้มีการพูดคุยไหมว่าอ่ะเดี๋ยวเราจะมีเพลงซิงเกิลออกมามันจะมาในรูปแบบไหนเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยจากที่เป็นออยเลอร์เดิมที่เราทำเองยังไงบ้างกับคอนเซปต์ที่วางไว้ค่ะ
ก็ ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็จะมีข้อจำกัดหลายๆอย่าง
ครับ
ด้วยเราทำเองก็จะมีข้อจำกัดบางสิ่งบางอย่างเราอาจจะทำไม่ได้เต็มที่เหมือนกับผู้ใหญ่ทำอะไรประมาณนี้ค่ะ อาจจะเรื่องของฟอร์มต่างๆที่เราก็อาจจะไม่กล้าทำหรือทำไม่ได้อะไร
ค่ะ
อืม
ประมาณนี้ หนูก็เลยได้หยิบยกมาทำใน Tidal คือแบบ ก็ค่อนข้างมั่นใจว่า ค่ายนี่แหละที่จะทำให้เราแบบ
โตขึ้น
อยากทำอะไรใช่ค่ะอยากทำอะไรที่มันโตขึ้นใหญ่ขึ้นเขาจะช่วย
อืม
support เราแล้วแบบทำให้เราได้แน่นอนหนูก็เลยเลือกมาจริงๆหนูอยากถ่าย MV แนวแบบเป็นนักมวยที่เราชอบอยู่แล้วแล้วก็แบบมีอยากทำดนตรีห้องนี้อยากอัดห้องนี้แต่ด้วยหลายๆอย่างเราทำเองเราอาจจะไม่พร้อมอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม
แล้วซึ่งก็เลยได้แบบบ้าน Tidal Music มาดูแลตรงนี้ให้ก็เลยได้งานแบบเหมือนตรงใจตัวเองด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะก็แตกต่างจากอันเดิมมากอยู่เหมือนกันค่ะ
เหมือนมีความฝันเนาะแล้วเขาก็แปลงความฝันออกมาให้ถ้าพูด
อา อืม
ใช่
ถึงเพลงซิงเกิลที่เปิดตัว
อืม ครับ
ของเราเนี่ยเป็นยังไงคะเพลงนี้ถูกแต่งขึ้นใหม่หรือว่ามันมีอยู่แล้วคะ
จริงๆเพลงนี้เป็นเพลงที่อาจารย์ผู้กันสะบัดค่ะแบบแต่งไว้แล้วก็เหมือนก่อนหน้านี้หนูก็ได้ร้องเพลงอาจารย์ไปบ้างอยู่เหมือนกันก็มีการส่งมาให้หลายๆเพลงนี้อาจารย์ให้หนูเป็นของขวัญบอกว่า
อืม
อ
อ๋
เพลง
ื
อ
ม
ของเก็บไว้นะอะไรประมาณนี้ค่ะหนูก็เลยเก็บไว้แล้วก็หาโอกาสที่จะทำแล้วหนูก็รู้สึกว่าเพลงนี้หนูชอบแล้วก็เป็นของขวัญที่ผู้ใหญ่ให้มาอยากทำให้มันแบบดีที่สุดอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วเสื้อเก็บไว้มาสักพักเลยค่ะจนได้เข้ามาอยู่ใน Tidal ก็มีการเลือกเพลงมีการแบบส่งเพลงให้กันแบบหลายเพลงอยู่เหมือนกันแต่หนูก็เลยแบบส่งเพลงนี้ไปเสนอด้วยว่าเนี่ยเพลงนี้มี
อือฮึ
อืม
เนี้ยอาจจะตรงกับหนูไหมลองแบบฝากผู้ใหญ่พิจารณาดูแล้วซึ่งผู้ใหญ่ก็เห็นด้วยค่ะก็เลยได้เพลงนี้ออกมาค่ะใช่
ก็คือเพลงนี้พูดง่ายๆเราก็มีส่วนร่วมในการนำเสนอด้วยว่าเพลงนี้เป็นยังไงบ้างคะโอเคไหม
ใช
อืม่
ค่ะใช่ค่ะ
อืมแล้วเป็นยังไงครับหลังจากที่พอตัดสินแล้วว่าโอเคเอาเพลงนี้แหละไปอยู่กับคนใหม่โลด การทำงานมันแตกต่างกับก่อนหน้านี้มากขนาดไหนครับ
ก็แตกต่างค่ะทุกอย่างเป็นระบบระเบียบมากขึ้นแล้วก็เหมือนเป็นฟอร์มที่ใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยค่ะซึ่งถ้าเป็นเมื่อก่อน ถ้าเราจะถ่ายอะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม
ก็คง ก็คงถ่ายเลยอะไรประมาณนี้
ก็มีกล้อง
แต่
เออๆๆ <chuckles>
1ตัวแล้วก็ ตัวแสดงพร้อมใช่ไหมพร้อมไป1 2 3 5 4 3 2ถ่ายปุ๊บจบกลับมา ประมาณนั้น
<chuckles> ใช่ ใช่ก็เดี๋ยว เพลงไปอยู่กับคนใหม่โลดนะคะก็ได้มี
อืม
story เกี่ยวกับแบบว่า เป็นนักกีฬาเป็นต่อยมวยใช่ไหมคะซึ่งก่อนหน้าที่จะไปถ่ายก็จะต้องแบบไปเรียนมวยจริงๆอะไรประมาณ
อืม อืม
ซึ่งทุกอย่างมีการเตรียมตัวมีการ plan อะไรที่แบบค่อนข้างนานเลยแล้วก็จริงจังมากค่ะ
อืม
ค่ะ คือต้องบอกว่าเพลงเนี้ย
จากที่เรา
เขามีเส้นเรื่องที่ชัดเจนดูเป็นเรื่องเป็นราวกับ MV แล้วก็เป็น
อืม อืม
MV ที่แบบอยากจะตัวเองตั้งใจอยากจะมีความฝันว่าถ้าทำ
อืม
MV ต้องบอกว่าใน MV เขาอะเล่นจริงเจ็บจริง
ครับ
<chuckles>
เออต้องถามก่อนว่าทำไมถึงอยากทำเป็นมวย อยากทำเป็นต่อยมวยเพราะถ้าเกิดดูเรียกได้ว่ารูปลักษณ์ของน้องเป็นสาวหวานๆไม่น่าจะมาชอบมวยหรืออยากต่อยมวยแน่นอน
ค่ะ
ก็จริงๆหนูชอบกีฬามวยด้วยค่ะแล้วก็เหมือน คุณพ่อตอนสมัยแบบเป็นหนุ่มๆอะไรพ่อก็เป็นนักมวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วตอนเด็กืๆแบบพยายามเหมือนจะป้อนสิ่งนี้ให้หนูมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คุณแม่ก็จะกลัวเรื่องแบบว่าเราจะเจ็บตัวอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม อ ม อืม
ซึ่งหนูก็ชอบด้วยคุณพ่อชอบด้วยอะไรก็เลยอยากสะท้อนออกมาแล้วก็จริงๆอยากให้คุณพ่อได้เห็นเวลาที่เราแบบ ถึงหนูจะได้ไม่ได้เป็นนักมวยจริงๆแต่ก็อยากให้พ่อได้เห็นในรูปแบบว่าเป็นนักมวยให้เขาดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ
ค่ะ
ื
ก็
ม เป็น
แล้วไปซ้อมเขาไปเรียนมวยจริงๆนะก่อนที่จะถ่ายทำใช้เวลาไปเรียนตรงนั้นนานไหมคะกี่เดือนนะ
อืม อ้าว
1 เดือนค่ะ1 เดือนเต็มเลย
1 เดือน1 เดือนออยเลอร์ได้อะไรเตะก้านคอได้ไหม
เดี๋ยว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 ดูในภาพเป็นมวยสากลสมัครเล่นไม่ใช่มวยไทย
<chuckles> อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ1 เดือนนี่เราได้อะไรมาบ้างออยเลอร์
ก็
เทคนิค
ได้ ใช่ค่ะได้แบบพื้นฐานแล้วก็ได้ในเรื่องจริงๆจริงๆหนู
ค่ะ
แบบได้แบบสุขภาพด้วยค่ะ
ค่ะ
อืม
แบบเป็น1เดือนที่เราแบบเหมือนได้เปลี่ยนแปลงเราได้ความรู้เพิ่มได้ทักษะเพิ่มแล้วก็ได้เปลี่ยนแปลงร่างกายด้วยแบบกล้ามเนื้อหรือว่าอาการแบบป่วยหวัดอะไรที่หนูแบบชอบเป็นอะไรเงี้ยก็แบบดีขึ้นมากๆเลยค่ะตรงนี้อาจจะเป็นผลพลอยได้ <chuckles> ที่แบบ
มันเหนื่อยนะต่อยมวยอะ
ใช่ ไม่แล้วประเด็นคือเขาถ่ายทำ MV กับนักมวยจริงๆ
อืม
ทั้งผู้ชายทั้งพระเอกแล้วก็นางเอกด้วยตัวแสดงเอกใน
อืม อืม
MV ด้วยถูกเปล่าคะ
ใช่ค่ะเป็นนักมวยทั้งสองคนเลย
เออแล้วยังไงอะพอมันต้องไปเข้าฉากร่วมกันมีผิดคิวหรือมีความยากเพราะว่าเขาบอกว่านอกเหนือจากนี้มันยังมีเรื่องแสงของการถ่ายทำบรรยากาศมันร้อนมากๆเลยใช่ไหมเล่าให้เราฟังหน่อยค่ะออยเลอร์
อืม อืม
ค่ะก็มีผิดคิวไหมจริงๆก็มีนิดนึงค่ะเราเหมือนเราหนูไม่เคยไปต่อยจริงๆบนเวทีอะไรเงี้ยค่ะแค่
ค่ะ
เคยซ้อมซ้อมก็ซ้อมกับโค้ชกับคุณครูที่แบบก็มี
อาก็คือซ้อมตัวต่อตัวไม่ได้อยู่บนเวทีไม่ได้เป็นสัดเป็นส่วนขนาดนั้น
ใช่ค่ะไม่เคยไปต่อยกับใครเลยแล้วหนู
อืม
<chuckles>
ก็กลัวสิ่งที่กลัวคือกลัวว่าถ้าเราทำเขาไปแล้วเขาจะเจ็บไหมอะไรเงี้ยถ้า
เออๆ
อืม
ไม่เหมือนกับต่อยกระสอบที่เราแบบออกแรงได้อะไรเงี้ย
อืม
ก็กลัวกลัวน้องวีวีจะแบบจะเจ็บอะไรแต่จริงๆแล้วคือน้องวีวีเขาเป็นนักมวยแล้วเขาก็บอกอุ้ยพี่ออยต่อยหนูเลยหนูไม่เจ็บหนูแบบหนูได้อะไรเงี้ยค่ะ
<chuckles>
โอ้โฮต่อยมาเลยพี่โอกาสที่หนูจะโดนนักร้อง100
หนูก็
ล้านวิวต่อยมันไม่มีต่อยมาเลย
หลังจากนั้นวีวีก็สลบไป3วันไม่ใช่
ไม่ใช่แล้ว <chuckles>
<chuckles> แล้วยังไงค่ะ
และ ก็เลยแบบลองต่อยต่อยได้น้องก็แบบไม่เจ็บนะต่อยได้เลยอะแต่เราก็จะมีความกลัวนิดนึง
ค่ะ
อืม
เพราะเราไปเจอกันวันถ่ายเลยค่ะกับน้องวีวีหรือกับพี่เนเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่แต่ก็ใช้เวลานิดนึงก่อนถ่ายแบบเตรียมกันแล้วก็ทำความรู้จักกันนิดนึงแล้วก็เหมือนหนูอ่ะเพิ่งเหมือนได้ไปเรียนรู้กับการต่อยจริงๆ
อืม
ณตอนนั้นเลยอะไรประมาณนี้ค่ะที่เรียน1เดือนคือเป็นการซ้อมต่างๆแต่ไม่เคยแบบไปต่อยแบบ กับใครอะไรอย่างเงี้ย
เออ <chuckles> เออ
ก็คือต่อยกับกระสอบทรายไปก่อนเพิ่งมาได้ต่อยกับคนจริงๆก็วันนั้น
ก็ตื่นเต้นมากค่ะแล้วก็มีผิดคิวนิดนึงก็คือเหมือนโดนกลางหน้าตรงเนี้ยค่ะแบบ
อืม
โอ๊ย
จมูกอะไร
อืม
ตาโดนอะไรก็แบบ <chuckles> ตาแตกด้วย
โอ
โอ
<laughs>
๊ยตายลูกเอ๋ยเจ็บจริงไม่มี stand in ไงเขาจะเล่นเอง
้ย อืม ที่ ที่เห็นอยู่ในจอนั่นคือน้องโดนต่อยจริงนะครับไม่ได้ว่าเป็น stand in หรือมุมกล้อง
มันจะดูรุนแรงไปไหมหนูพูดตาแตกจริงๆมันคือเส้น
ไม่หรอกเส้นเลือดฝอยอะเนาะใช่ไหม
ไม่ๆๆๆอืม
มันมีโอกาส
มันแต่ ว่ามันก็มีเลือดแบบไหลตรงตาขาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นแดงๆอะไร
อืม
ค่ะ
อืม
แล้วเป็นยังไงคะพอเส้นเรื่องในการถ่ายทำ
อืม
MV ทั้งหมดทั้งมวลออกมา เรา happy แค่ไหนมันเป็นภาพฝันที่คิดเอาไว้เลยไหมคะออยเลอร์
ใช่ค่ะแล้วเป็นอะไรที่แบบว่า หายเหนื่อยไปเลยค่ะแบบ
เออ
จากระยะเวลาเพลงนี้กว่าที่เราจะได้เอามาทำแล้วก็เก็บไว้ซะนานอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้วกว่าเราจะได้ถ่าย MV ก็ต้องไปเรียนอย่างหนักหน่วงแล้วก็กว่าจะได้ถ่ายก็มีการเลื่อนโควิด1
อืม
2 3อยู่อย่างเงี้ยค่ะแล้วเลื่อนเลื่อนเลื่อนมาตลอดกว่าที่จะมาเป็นเพลงนี้ค่อนข้างยากเลยแล้วเป็นเพลงแรกของหนูใน Tidal ทุกคนทุกอย่างหนูก็คาดหวังทุกคนก็คาดหวังเลยค่ะพอเสร็จปุ๊บตัดอะไรออกมาได้ดูครั้งแรกหนูร้องไห้แบบ ร้องไห้เลย <chuckles>
ทำไมอะร้องไห้ทำไมอะมันดีกว่าที่เราคาดหวังขนาดที่แบบมันน้ำตาแตกหลังจากที่เราเห็นขนาดนั้นเลยเหรอครับ
แต่แบบ ใช่ค่ะก็เป็น feel ที่แบบว่า เฮ้ยเสร็จแล้วแล้วมันเหมือนกับที่เราคิดไว้ทุกอย่างแบบแล้วถ้าเราไม่มีโอกาสมาอยู่ใน Tidal เราก็คงไม่ได้มีผลงานเพลงคุณภาพแบบนี้ออกมาเป็นของตัวเองอะไรประมาณนี้ค่ะใช่ก็เลยแบบดีใจมากค่ะที่ได้ผลงานนี้ออกมาซึ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเพลงเรื่องของ MV ถ้าตอนนี้ก็คือเหมือนจะเป็นเพลงที่ดีที่สุดสำหรับหนูในตอนนี้ด้วยค่ะก็เลยแบบร้องไห้ <chuckles> ดีใจมากหายเหนื่อยด้วย
อื ม ย้อนกลับมาถึงเรื่องเพลงกันหน่อยดีกว่านะครับหลังจากเราพูดว่าการถ่ายทำมันค่อนข้างแตกต่างกับตอนสมัยเราเป็น Indie แล้ว
อืม
การทำงานในห้องอัดล่ะครับเป็นยังไงบ้าง
ก็ใช้เวลาอัดไปประมาณ3ชั่วโมงค่ะซึ่ง ก็สำหรับหนูอาจจะถือว่านานนิดนึง <chuckles>
ยังไงทำไมเพลงก่อนหน้านี้มันไม่ถึง3ชั่วโมงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเพราะ
ประมาณกี่ชั่วโมงต่อเพลง
ว่าไม่มีใครคุมร้องด้วยหนูร้องเอง <laughs>
โอ
สั่
้
งเองได้ไงพอละ <laughs> อันนี้ไม่
อา <chuckles>
ใช่ค่ะ
ได้อันนี้ไม่ได้
อา
ต้องถูกควบคุมอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็จะมีแบบมีก็คือดีค่ะที่มีคนมาช่วยฟังว่าตรงไหนตรงไหนตรงไหนอะไรเงี้ยค่ะซึ่งถ้าเป็นเมื่อก่อนเราก็แบบเราก็ร้อง
อืม
<chuckles> เราก็ร้องไปของเราอะไรเงี้ยค่ะเราก็ฟังว่าเอาเพราะเราแหละอะไรเงี้ยค่ะแต่อันนี้ก็จะมีแบบหลายคนแบบหลายเป็นการแบบแลกเปลี่ยนความคิดด้วยเป็นอะไรที่แปลกใหม่ขึ้นอะไรเงี้ยค่ะให้มันดู
เออ
ยังไงก็ได้ให้มันแตกต่างจากที่เราเคยเป็นมาเมื่อก่อนอะไรเนี่ยค่ะเพราะว่าเราด้วยที่ว่ามาอยู่ค่ายใหม่อะเนาะ <chuckles> ก็อยากทำต่างด้วยค่ะก็เลยทุกอย่างก็เลยค่อนข้างแบบ
ค่ะ
ซีเรียสทุกขั้นตอนเลยค่ะ <chuckles>
ถ้าพี่ให้พูดถึงความเป็นเสน่ห์ในน้ำเสียงของตัวเอง
อืม
จุดเด่นคืออะไรสำหรับตัวออยเลอร์ค่ะ
หนูไม่รู้ <chuckles> มันเป็นจุดเด่นหรือเปล่าหนูอาจจะเป็นคนที่ร้องเสียงสูงเลยค่ะสูงมากๆอะไรเงี้ย
จริงจริงเสียงสูงมาก
อืม สูงจนแบบว่าหนูเอ๊ยจะร้องสูงจนคนอื่นกลัวไม่กลัวคนอื่นร้องตามไม่ได้เหรอลูกเอ๊ย
<laughs> แล้วหนูก็โดนบ่นอยู่เหมือนกันแบบ
อืม
เพื่อนๆนักร้องที่แบบเป็นพรรคพวกกันสนิทอะไรเงี้ยแบบเฮ้ยแกเขาแบบ
อืม
cover ให้นะแต่แกร้องมายากเกินมันยากเกินที่จะ cover อะไรประมาณเนี้ย ก็โดนบ่น
แต่บ่นโดนบ่นมันเป็นเรื่องที่ดีนะมันถือว่าเราอะเป็นเอกลักษณ์
ใช่
ฝีมือมากเลยอะใช่
ของเราอะ
ทุกเพลงหนูก็แบบจะเสียงสูงหมดเลยยิ่งเดี๋ยวเพลงต่อไปถ้าได้ฟังเนี่ยหนู จะโดนว่าอะไรอีก <laughs> เพราะสูง
<laughs> แล้วเทคนิคอะเทคนิคมันมีไหมคะสำหรับ
อืม
ความเสียงสูงอะเพราะว่าเวลาเราร้องขึ้นไปอะ
สอนเจ๊หน่อย
โอ้โฮ
ว่าการใช้เสียงสูงหรือการขึ้น
การใช้เสียงสูงฉันรู้ต้องไปร้องบนดาดฟ้าไม่ก็บนหลังคา
อะรู้ ไม่ใช่สูงอย่างนั้น
อ๋อไม่ใช่เหรอ
การใช้เสียงสูงที่มันสามารถฟังแล้วคนบอกว่าเพราะ
<laughs> อยากฟังเวอร์ชันไม่เพราะก่อนไหม
อย่าเลยเสียเวลาน้องเขา
<laughs> มันมีเทคนิคยังไงอะคะออยเลอร์
อืม
หนู หนูก็มีการฝึกอยู่เรื่อยๆค่ะแล้วอีกอย่างหนูมองว่า เพลงแต่ละเพลงถ้าเราใช้คีย์ที่มันสูงหนูรู้สึกว่ามันจะช่วยให้เพลงมันถึงอารมณ์มาก
อ๋อ
มาก หนูก็เลยแบบเลือก สูงไปจริงๆอ่ะแบบ พี่โจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบได้ฟังเพลงหนูตั้งแต่ทีแรกก็คือเหมือนผู้บริหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้ฟังแล้วยังมีการแบบโทรมาบอกว่าแบบ
อืม
เอาสูงอีกนิดได้ไหม
ฮะ
<chuckles> ไม่ได้แล้ว <chuckles>
ฮะ
ยังขอให้แบบว่า
เดี๋ยว พี่คะไม่สงสารสภาพคอหนูเลยเหรอคะ
อีกได้ <laughs>
อ้าว
ใช่ค่ะ
ก็เหมือนที่เราถามเขาจุดเสน่ห์ใช่ถ้าน้องบอกว่าจุดเสน่ห์ของเขาจริงๆเนี่ยต้องเสียงสูงแล้วเป็นเสียงสูงที่แข็งแรงด้วย
อืม อืมๆๆๆ อืม
แล้วเป็นยังไงคะพอแฟนๆที่เขาติดตามออยเลอร์มาตั้งแต่ตอนเราดูแลตัวเองพอปล่อยซิงเกิลใหม่เสียงตอบรับกลับมาเป็นยังไงกันบ้างคะ
อืม
ทุกคนก็เซอร์ไพรส์ค่ะเซอร์ไพรส์มากๆ
ค่ะ
ที่ อยู่ดีๆออยเลอร์ไปอยู่ไทยแลนด์ได้ยังไง
เออ
อืม
ใจแล้วก็แบบเป็นเพลงที่ มีพี่ในเงินด้วยน้องวีวี่ที่
ค่ะ มาร่วมงานอือฮึ
โอ้กำ ใช่ค่ะกำลังฮอตเลยค่ะในช่วงนี้ใช่ค่ะทุกคนก็แบบตื่นเต้นว่าเอ้ยแบบมาร่วมงานกันได้ยังไงประมาณนี้ค่ะ
อืม
ก็กระแสตอบรับดีมากๆเลยทุกคนก็แบบอุ๊ยพี่ออยเลอร์ไม่ได้ปล่อยเพลงนานปล่อยรอบนี้ก็คือแบบ
อลังการเลย
เล่นใหญ่
เล่นใหญ่
<laughs>
เล่นใหญ่อลังการเนี่ย
เสื้อผ้าหน้าผมเขาไม่เห็นเหรอโอ้โฮเสื้อผ้าหน้าผมแบบต้องบอกว่าเสื้อผ้าหน้าผมลุคมันดูเป็นสาวขึ้นนี่คือความตั้งใจเลยใช่ไหมคะ
เออ
ค่ะก็ ใช่ค่ะก็คือแบบแนวด้วยแนวที่ตัวออยเป็นที่เป็นเราตัวเราจริงๆ ที่แบบ ปกติอะไรที่ไม่ใช่ในลุคของต้องเป็นศิลปินอะไรอะคือเป็นคนแนวแบบเท่อยู่แล้วหรือว่า
อืม
หวานไม่ ประมาณนั้น <chuckles>
ดูดุๆนะดูแบบสตรอง
แล้วตัวตนของเราจริงๆอะเป็นสายหวานหรือสายดุแบบใน MV ที่เหมือนกับว่าผู้ชายพูดไม่ถูกใจต่อยปุ๊กเงี้ย
จริง
อืม
<chuckles> ไม่ดุขนาดนั้นนะ <laughs>
เป็นสายสตรองว่างั้น
ไม่ใช่ค่ะ
อืม
<chuckles>
แล้วช่วงเวลานี้
จบ ไปไม่มีใครจีบหนูแล้วตอนนี้ <chuckles>
อ๋อ ไม่ๆๆ
ก็ว่ากันไปช่วงนี้ทำงานช่วงนี้โควิดเลยไม่มีคนจีบใจเย็นๆลูก <chuckles>
เออ แล้วต้องถามว่าช่วงเวลาเนี้ยแน่นอนที่สุดคิดถึงเวทีไหมคะ
อืม
โอ้ยคิดถึงคิดถึงมากๆเลยค่ะแบบ
เนาะ
ใช่หนูยังมีแบบไปเปิดย้อนดูแสดงสดอะไรประมาณนี้ค่ะแบบอุ๊ยมันจะสามารถกลับมาเป็นแบบเดิมได้ไหมอะไรแบบชอบคิดไปเรื่อยเปื่อยแบบต่อให้โควิดหายแล้วคนยังจะจำเราได้ไหมเพราะมันนานมากเลยอะไรเงี้ยกว่าจะได้แบบขึ้นไปยืนอยู่บนเวทีอีกรอบอะไรเงี้ยค่ะ <chuckles>
แล้วตัวหนูมีไลฟ์สดร้องเพลงหรือว่าพบปะกับแฟนๆอยู่บ้างไหมคะ
อืม
มีค่ะเป็นประจำเลยค่ะใน
ค่ะ
เฟซบุ๊กแล้วก็ใน TikTok ค่ะก็จะมีแบบมีไลฟ์สดแล้วก็ร้องเพลงพูดคุยถามไถ่กับแฟนคลับเป็นประจำค่ะแล้วก็นานๆทีอาจจะมีแบบไลฟ์ในเพจแล้วก็จะจริงจังหน่อยมีแบบเต็มวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อนี่ไงจะทำให้แฟนคลับไม่ลืม
อืม
<chuckles> ค่ะ
อืมแล้วหลังจากนี้จะยังไงต่อไปครับกับเพลงมี plan ไว้แล้วหรือยังว่าเพลงต่อไปเนี่ยมันจะออกมาเป็นเพลงช้าเหมือนเดิมหรือจะเป็นเพลงเร็ว
มีตอนนี้หนูมี หนูไม่รู้ว่าพูดได้หรือยังแต่มีหลายเพลงเลยค่ะมีหลายเพลง
อืม
ค่ะ
ช้าแล้วก็มีทั้งเพลงช้าแล้วก็เพลงเร็วซึ่งทุกอย่างสะท้อนความที่เป็นตัวเราแบบแทบจะ100%เลยเพราะว่าบางอย่างที่หนูเป็นหนูด้วยอะไรเงี้ยหนูอาจจะไม่ได้กล้าแสดงออกในเมื่อก่อนด้วย
อืม ครับ
ค่ะ
ว่าแบบสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่เราชอบอะอย่างเช่นหนูเป็นช่างสักลายหนูชอบสักลายหนู
หือ
เออ
อะไรประมาณนี้ค่ะแต่การที่หนูจะโพสต์หรือการที่
<clears throat>
ครับ
แสดงออกมันอาจจะดูแบบ dark เกินไปผู้ใหญ่หมายถึงแบบยายคุณแม่คุณพ่ออะไรเงี้ยค่ะก็เกรงใจท่านอยู่อะไรแต่ก็เป็นสิ่งที่เราชอบแล้วก็ตอนนั้นเป็นวัยที่แบบ17-18อะไรเงี้ยค่ะซึ่งตอนนี้เรา24แล้วโตแล้วยังคงยังมีจุดนั้นอ่ะที่เราแบบอยากนำเสนอให้ทุกคนรู้ว่าเอ้ยจริงๆแล้วเราก็มีตรงนี้นะที่เราทำได้แต่หลายคนอาจจะยังไม่รู้อะไรค่ะก็เลยอยากนำเสนอตรงนี้ด้วยซึ่งมันก็จะมาสอดคล้องในบทเพลงใหม่ของหนูด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม <clears throat> อืม
ก็คือเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อะแต่คอยติดตามกันไปเรื่อยๆจะมีอะไรแปลกๆที่จะเปิดเผยตัวตนของน้องออกมาให้ได้ชมกันอีก
ใช่
อันนี้คือเป็นแบบเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะในเรื่องของแบบสักลายหรืออะไรยังมีอีกหลายเรื่องที่ทุกคนแบบอาจจะยังไม่รู้จักหนูเลยอะไรเงี้ยว่าเอ้ยทำนี้ได้ด้วยเหรอเป็นแบบนี้ได้ด้วยเหรออะไรประมาณนี้ค่ะใช่ <chuckles>
อืม พอเมื่อกี้
ก็ยัง
ฟังพี่ก็ยังตกใจโอ้สักลายเลยเหรอหน้าตาไม่ให้เลยนะ
เออ <chuckles>
ใช่ค่ะ
อืม อ่ะแล้วก็คือก้าวต่อไปในการเป็นนักร้องของเราเนี่ยเราว่า100ล้านก็ไปแล้วนักร้อง100ล้านไปแล้วนักร้องในสังกัดแกรมมี่ไปแล้วคิดว่าก้าวต่อไปในวงการบันเทิงของออยเลอร์เนี่ยจะอะไรจะไปเป็น นักแสดงไหมหรืออยากจะไปนั่งเล่นหนังใหญ่หรือจะซีรีส์มีเคยคิดวาดฝันไว้ไหมครับ
อืม อือ ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากลองค่ะอยากลองแล้วก็อยาก เรื่องของการแสดงซึ่งทุก MV หนูก็เล่นเองหมดเลย <chuckles> เพราะหนูก็อยากแบบ อยากพัฒนาฝีมือตัวเองในเรื่องของการแสดงด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะถ้ามีโอกาสดีๆจากผู้ใหญ่หนูก็ต้องขอบคุณล่วงหน้าเลยค่ะ <laughs>
<chuckles> เออ
หรืออยากจะร้องเพลงคู่กับหนุ่มไหนสักคนในแกรมมี่ไหม
<chuckles>
ผู้บ่าวอุบลไหม
จริงๆหนู <chuckles> หนูมี idol เยอะเลยค่ะใน
อืม เช่น
มี พี่แสนนากา
เอ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ว้าก็จะมาสายร็อกหน่อยเนาะ
อ เออเออ เชื่อว่า
อืม
ชอบฟัง
ค่ะ
ก็เชื่อว่าวันหนึ่งน้องก็จะได้ไปถึงจุดนั้นอ่ะเห็นมีบอกว่ามีการเอา
ค่ะ
ป้ายโปรโมทของเราเนี่ยติดท้ายรถตุ๊กๆด้วยจริงไหมครับ
<chuckles> ค่ะก็มีติดรถตุ๊กๆแล้วก็สามล้อสกายแล็บ
อืม
มี LED กลางเมืองแล้วก็เป็นแบบรถแห่แล้วก็ติดตามร้านค้าอะไรพวกนี้ก็มีอยู่3จังหวัดเลยค่ะก็มีอุดร แล้วก็หนอง
อุดร
ซึ่งเป็นบ้าน
ขอนแก่นแล้วก็หนองคาย
ใช่ค่ะ
โอ้นี่มาแนวศิลปินเกาหลีเลยนะ ที่ช่วงนี้ในกรุงเทพเขาจะฮิต Happy Birthday ผ่านป้ายหลังตุ๊กๆกับป้า
เออ
<chuckles>
ยรถเข็นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะตอนนี้มีกิจกรรมด้วยนะคะก็
กิจกรรมอะไรครับ
ใครที่ไปเห็นรูป
อืม
แบบนี้ไหนก็สามารถเซลฟี่แล้วโพสต์ลงเฟซได้ก็จะได้รับแมสค่ะเป็นแมสไปอยู่กับคนใหม่โลดแล้วก็มีลายเซ็นน้องออยแล้วก็มีโปสเตอร์พร้อมลายเซ็นส่งมาให้ถึงหน้าบ้านเลยค่ะ
เออ
งี้คนในกรุงเทพก็หมดสิทธิ์ดิตอนนี้เขาเคอร์ฟิวอยู่ด้วยแล้วจะไปยังไงเนี่ยขอนแก่นอุดรหนองคายเนี่ย
<chuckles>
<laughs>
ตัดต่อเอาค่ะ
ตัดต่อเอาเออ
ตัดต่อเดี๋ยวไปหาภาพแล้วตัดต่อเผื่อส่งไปแล้วจะได้บ้าง
เออ
<chuckles>
อืมนะฮะอ่ะฝากอะไรถึงแฟนๆเกี่ยวกับเพลงใหม่ของน้องออยเลอร์และบ้านหลังใหม่หน่อยครับ
ค่ะก็ฝากติดตามผลงานเพลงนะคะล่าสุดจากออยเลอร์นะคะไปอยู่กับคนใหม่โลดนะคะวันนี้ก็เพิ่ง3ล้านแบบ
เออ
เต็ม3ล้านเป๊ะ <chuckles> ก็วันนี้เลยนะคะก็ถือโอกาสขอบพระคุณทุกคนนะคะที่ ให้การตอบรับเป็นอย่างดีนะคะขอบคุณรายการด้วยนะที่ให้น้องออยมาพบปะพูดคุยนะคะกับแฟนเพลงแฟนคลับด้วยนะคะแล้วก็ฝาก Facebook นะคะอารีรัตน์รอบนอกแฟนเพจ
ครับ
ออยเลอร์ Tidal Music นะคะ แล้วก็ช่อง Tidal Music ทุกช่องทางเลย เพราะว่าตอนนี้ก็อย่างที่บอกว่ามีกิจกรรมแจกแมสอยู่ แล้วก็เดี๋ยวจะมีอัปเดตมาเรื่อยๆ เพราะกิจกรรมเราเยอะมากๆเลยค่ะในเพจ ก็ฝากด้วยนะคะ
TikTok ช่องไหน
TikTok Oiler Tidal Music ค่ะ
เป็นยังไงรีวิว TikTok ให้ฟังหน่อยว่าถ้าเกิดเราพี่เข้าไปดูของ น้องออยเลอร์เนี่ยพี่จะได้เห็นอะไรบ้างใน TikTok
<laughs> ก็มีแบบหลากหลายรูปแบบเลยค่ะ มีทั้งเป็นการ lip sync แล้วก็เป็นการถ่ายคลิปสั้นลงแบบ คอนเทนต์น่ารักน่ารักตลกก็มี <laughs> แล้วก็จะมีตอนนี้ที่ดังสุดๆใน TikTok หนูเลยก็คือน้องแมว <laughs> ที่หนูเลี้ยงอยู่ตอนนี้แมวคือดังกว่าหนูไปแล้ว ตอนนี้ชื่อน้องเซเว่นค่ะ <laughs> ก็สามารถเข้าไปติดตามได้ใน TikTok Oiler Tidal Music ค่ะ
เออฝากทุกคนด้วย
น้อง ครับผมถ้าเกิดใครเข้าไปใน Facebook ของน้องนะฮะก็จะเจอภาพน้องแมวตัวนั้นอยู่
<chuckles> ค่ะ
เพราะเป็นสิ่งแรกเลยฮะที่วันนั้นผม search หาชื่อน้องแล้วเข้าไปเจออุ้ยนี่ใช่ตัวจริงหรือเปล่าวะมีแมวด้วย
<chuckles>
นะฮะ
ใช่
ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจและกดไลค์กดแชร์ให้น้องออยเลอร์ด้วยนะครับยังไงวันนี้ทางรายการก็ต้องขอขอบคุณน้องออยเลอร์มากคร
ขอบัคุณมากค่ะ
บ
ออยเลอร์ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปิน
ที่เราเห็นค่าตากันมานานแล้วก็มีผลงานออกมาเป็นหลักร้อยล้านวิวให้เราได้ติดตาม
อืม อืม
ฝากด้วยนะคะ
อืม
บ้านหลังใหม่ซิงเกิลใหม่ค่ะไปอยู่กับคนใหม่โลด
ครับผม
Tidal Music
ยังไงก็ฝากไปกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องออยเลอร์ด้วยนะครับอ่ะสำหรับวันนี้นะฮะเวลาของซุปเปอร์ลูกทุ่งก็หมดลงแล้วก่อนจะจากกันไปก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีกันก่อนนั่นก็คือ True 5G อัจฉริยภาพสู่โลกใหม่ที่ยั่งยืนของเราแล้วต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะที่นั่งรับชมพวกเราจนถึงตอนนี้นะฮะสำหรับตอนนี้หมดเวลาแล้วนะครับผมธนกรมหาวิทูล
วรินดาคุปติธรรมกุลค่ะ
ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ